กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคาม ติดตามไปในทุกแห่ง เกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง
สวัสดี ท่านผู้ชมแล้วก็ท่าน พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ สนใจในเรื่องของการฝึกปฏิบัติหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่ง ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ในสถานการณ์หรือสภาพปัจจุบันของสังคมไทยและสังคมโลก ซึ่งมีแต่ความวุ่นวาย เช่นเดียวกันครับ อย่างที่ท่านพุทธศาสนิกชนหรือแม้แต่ทุกท่านได้เห็น ในวันนี้ก็คือ การ เข้าร่วมโครงการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของพระนิสิต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ของคณะสงฆ์ไทย ฝ่ายมหานิกาย กิจกรรมนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ ภาคบังคับก็ว่าได้ ให้พระนิสิต และก็ คฤหัสถ์ตลอดจนถึงท่านที่สนใจ จะฝึกปฏิบัติในส่วนของวิปัสสนากรรมฐาน ได้เข้าร่วม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปี ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พระนิสิต คณะมนุษยศาสตร์ตลอดถึง คณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ ทุกๆท่าน ได้มาร่วมกัน พร้อมเพรียงกัน ที่ สวนเวรุวัน พุทธมณฑล ศาลายาจังหวัดนครปฐมในครั้งนี้ เพราะนั้นถือได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม ฝึกปฏิบัติกรรมฐาน ของพระนิสิต เป็นกิจกรรม ประจำปีของพระนิสิตของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งแต่ละปี จะมีการฝึกปฏิบัติ ทุกๆคณะ เกือบจะส่วนใหญ่จะจัดกันอยู่ในช่วงเดือนธันวา นะครับ เพราะนั้น พุทธศาสนิกชนหรือท่านที่สนใจ จะเข้าร่วมฝึกปฏิบัติ หรือท่านที่สนใจจะ มาทำบุญตักบาตรหรือบริจาคเครื่องดื่มน้ำหรือเป็นเจ้าภาพน้ำปานะ ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็ขอนิมนต์ ที่ สวนไผ่เวรุวันหรือณสถานที่ อาคารมรรคแปด ที่ สวนเวรุวันพุทธมณฑลนครปฐมครับ ในกิจกรรมการฝึกปฏิบัติในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นกิจกรรม ภาคบังคับ สำหรับ นิสิตที่ศึกษาเราเรียนอยู่ใน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ ทั้งประเทศ ที่จำต้อง ฝึกปฏิบัติ นอกจาก พระคุณเจ้าและนิสิต นักศึกษาที่ได้ศึกษาณสถานที่แห่งนี้ จะได้ เรียนความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมแล้ว ท่านจำต้องมีการฝึกปฏิบัติ เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าองค์ความรู้ที่ท่านได้เรียนจากทางโลก นั่นก็คือการได้ลงมือทำการฝึกปฏิบัติ ธรรมะเป็นสิ่งที่ สังคมเราปัจจุบันนี้ หายากมากครับ ท่านที่จะได้มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติ เพราะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญสำหรับ นิสิตและก็ฆราวาสที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่ งไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคาม ติดตามไปในทุกแห่ง เกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง